เคลียร์งานเสร็จปุ๊บก็รีบมาเปิดประตูปั๊บเลยค่ะ เปิดส่งสัญญาณให้เขารู้ว่าเราจะเอาข้าวไปให้เขาแล้ว แต่วันนี้เปิดประตูแล้วทำไมไม่วิ่งมาหาแปลกใจกันไหมคะ เหตุผลที่ไม่วิ่งมาหาคือมานอนรอตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้นะคะ สงสัยวันนี้เลยเวลาไปมากค่ะ เลยหิวเลยมานอนรอ วันนี้ก็เตรียมข้าวไปให้เขาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาข้าวไปให้เขากันเลย
ไปไป
ลูกๆของโรเบิร์ตก็จะนอนรออยู่ที่เดิมค่ะ มีถังน้ำที่เราเอามาวางไว้ให้ด้วย ลูกๆคงหิวมากค่ะ โรเบิร์ตและกุ้งแห้งก็เลยไปนอนรอเลยวันนี้ จริงๆเวลาเข้าใกล้ลูกโรเบิร์ตนะคะ เราก็ยังมีความกลัวโรเบิร์ตอยู่เนืองๆค่ะ เพราะเราคิดว่าเขาอาจจะยังไม่รู้ใจเราที่เราเอาข้าวไปให้ พอเข้าใกล้ลูก เขาจะอาจจะมองเคืองๆอยู่นะคะ เราก็เลยรีบแบ่งข้าวอันนี้ให้โรเบิร์ตแล้วก็ลูกๆ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเอาไปให้กุ้งแห้งนะคะ แต่โรเบิร์ตก็มักจะคิดว่าอันนั้นให้ลูก อันนี้ให้สำหรับตัวเองค่ะ แล้วกุ้งแห้งก็ไม่ได้กินข้าวเหมือนเดิมครั้งนี้ ก็เลยมีความรู้สึกว่าจะแก้ปัญหายังไงดีที่จะให้กุ้งแห้งได้กินข้าวด้วย รีบให้แล้วก็รีบกลับค่ะ เดี๋ยวกลับไปดูกุ้งแห้งกันว่าเขาจะได้กินอะไรไหม พอเดินกลับไปกุ้งแห้งก็ยังอยู่ที่เดิมค่ะ แต่ละครั้งที่ให้อาหารกุ้งแห้งมักจะไม่ได้กินอะไรค่ะ เพราะว่าน่าจะกลัวโรเบิร์ต และที่สำคัญก็เกรงใจอยากให้ลูกๆของโรเบิร์ตได้กิน เราก็เลยไปเอาขนมปังมาให้น้องค่ะ แต่พอดีน้องเดินไปถึงกลางทางแล้วไม่หันกลับมาเลย สุดท้าย กุ้งแห้งก็ไม่ได้กินอะไรอีกตามเคยค่ะ แล้วก็คิดว่าจะทำยังไงดี จะให้กุ้งแห้งได้กินกับเขาบ้าง